ถึงคนดูละครเวทีทุกคนนะ ความจริงก็ไม่อยากมาทำเก่าในโลกอินเทอร์เน็ตหรอก แต่มันช่วยไม่ได้ มันไม่เฟี้ยวเลยอ่ะแบบอยากเจอคนดูอ่ะ อยากเจอมากอ่ะ พอดีพี่ผมเขาจะทำละครอ่ะ แล้วรู้ไหมทำเรื่องอะไร โรมูลุสมหาราชไง ที่เฮนดริกเดเลมันเขียนอ่ะ อาจารย์อัมพาวตระกูลเขาก็แปลไว้ดีมากนะครับ ขอเหอะ อย่าเก่งแต่ปาก อย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ด อย่ากัดหลอดเวลาดูดเป๊ปซี่ ถ้าแน่จริงมาเจอกันตัวต่อตัว มาเจอกันได้ อยากเจอมาก เจอกันในพฤษภาคมนี้นะ เล่นเองด้วย อยากดูเปล่า แถมยังมีดนตรีสดด้วยนะ ตึงเปาะต่างตึงเปาะแต่ละแช่ คอนเทมยิ่งกว่าวงกอไผ่อีก โขนก็มีนะพี่แช่นี่หงายหลังพึ่งเลย แถมยังมีชอยด้วยอนัตตานี่สู้ไม่ได้ มี movement มัลติมีเดีย visual ภาพสดเนี่ย before ตกเก้าอี้ไปเลย แต่ว่าบทไม่เปลี่ยนนะ กูสู้ New Theater ไม่ได้ละครเรื่องโรมูลุสมหาราชเนี่ยใจมากๆ พูดกันตรงๆเลยว่าบ้านเมืองเราจะอยู่ได้ยังไง ไม่ต้องมาแอบ ไม่ต้องหาพวกแล้วค่อยโวย ถ้ารักชาติ ถ้ารักประเทศจริงๆนะ มาดูละครเรื่องนี้เลย มาช่วยกันเฟี้ยว ถ้าไอ้พวกนักวิจารณ์วัยรุ่นเก่าๆเกรียนๆมันจะมาดูแล้วก็ฝากบอกมันด้วยให้เอาเลขที่บัญชีมาให้หน่อยอย่าส่งเงินไปให้ ค่าอะไรอะเหรอ ค่าทำแผลไง คนที่นี่เขาเป็นคนจริงอะนะล้อเล่น อิสระเสรี freedom อะมันอยู่ที่นี่ มันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่ที่ปากหรือปากกา แล้วก็ถึงคนดูนะ ถ้าคิดว่าละครเรื่องนี้จะเก็บเงินแล้วก็ไม่เก็บ เพราะว่าคุณค่ามันอยู่ที่นี่ ที่เดิมมีกันทุกคน ก็แค่บริจาคให้สมฐานะแค่นั้นแหละ พอดีว่ามีอันจะกินอ่ะเลี้ยงไก่กินไข่อ่ะปลูกผักกินผักอ่ะ แล้วก็ถ้าอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ไปดูกันในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วกัน เอาที่แน่ๆเดือนพฤษภาคมนี้เจอกัน โอเค